สวัสดีค่ะ เจอกับช่องคุณ pink Japan นะคะ วันนี้เราจะไป วิสกี้เมสเซส right สกุจัง
うん。
สกุจัง
うん。
こんにちはสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
こんにちは。สวัสดีครับ
ผมชื่อคุณนี่ครับ
ผมชื่อเคนครับ
<laughs> วันนี้เราจะไปไหนคะ Today where we go?
宮古メッセ。
<laughs> โอเคค่ะ ไปกันนะคะ ไปกินเหล้ากันค่ะ เราออกมาจากสถานีรถไฟซังโจนะคะ เราจะมาต่อรถบัสค่ะ bus stop จะไปเจอพี่ชายนะคะ ดีใจมากเลยไม่ได้เจอกันสองปีนะคะ อากิระสั่งค่ะ พี่ชายค่ะ นี่คือใกล้ๆรถทางรถบัสก็เป็นวัดนะคะ ที่เกียวโตวัดเยอะมากเลยค่ะ ทุกๆคน ร่มรื่นมากวันนี้อากาศไม่ค่อยดีค่ะ ขมุกขมัวนะคะ โอเคค่ะ ไปกันนะคะ มาแล้วค่ะทุกๆคน ไปกันค่ะ ไปกันค่ะ มาตรงเวลาตรงจุดนะคะ ไปกันค่ะ จะแจ้ง ทุกที่นะคะ ลงป้ายไหนราคาด้วยค่ะ ข้างบนจะเห็นราคาเงินเยนนะคะ เงินเยนค่ะ ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะทุกคน ถึงแล้วค่ะทุกๆคน ถึงแล้วค่ะ ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะ เป็นหน้าไฮของญี่ปุ่นแล้วนะคะ ของเกียวโตค่ะ คุณคุณนี้บล็อกหลาใหม่นะคะ ใส่เสื้อลูกชายมาค่ะ ไปเจอพี่ชายค่ะ สองปีไม่เจอกันค่ะ คิดถึงคิดถึง ถึงแล้วค่ะ คนรอคิวยาวมากเลยค่ะ ทุกๆคน โอ้ คิวยาวมากเลยคืออะไรเนี่ย โอ้คิวยาวมากเลยค่ะ ทุกคนมา for whiskey
I don't know.
for for what คือมางานอะไรคะเยอะแยะมากเลย คือเราจะมาตึกนี้ไงมางานวิสกี้ festival นะคะ โอ้คนรอคิวมากเลยอะ
Maybe, maybe this one.
โอ้ Where we go?
あっちやね。
Oh my <laughs> oh my god. เบิร์ดคำสีเว้าค่ะทุกๆคน
これあかんな。
อืม too much people.
オーガナイズが下手くそなの。
อืม They come to this uh, festival.
うん。
Wow. Maybe อาจจะว่าซ่านบอกฮะ
そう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 。
เอาฮุนโต
ほら、ウイスキー。
อย่าเอาวิสกี้เอ่อ staff ใส่เสื้อวิสกี้นะคะโอ้ป้าดคนมาหลายแท้ <laughs> ไปกันค่ะ ต่อคิวค่ะ ต่อคิวนี่ค่ะ มาเริ่มต่อคิวตรงนี้แล้วค่ะ
あ、
はい
あの、チケット持ってても、なんじゃこれ。
รอคิวที่จะไปเข้าไปดื่มเหล้ากันนะคะ ทุกคนน่าจะเป็นหนึ่งกิโลได้ค่ะ นี่เริ่มจากจุดเนี่ยนะคะ จากคุณคู่นี้นะคะ ยาวไปถึงข้างในค่ะ นู่นค่ะ นู่นค่ะ เรียงคิว คนเยอะมากเลยค่ะ คุณครูนี้บอกว่าน่าจะเป็น <laughs> ชั่วโมงได้ เป็นหนึ่งกิโลได้นะคะ เพราะมันคดมันงอ โอ้ยเป็นขากนอกประเทศญี่ปุ่นเลี้ยงคิวกินเหล้าว่าซ่าน คิวยาวมากเลยค่ะทุกๆคน วิสกี้ festival ไปกันค่ะ เรามางานนี้ค่ะทุกๆคน ต่อคิวยาวเป็นกิโลจริงๆค่ะ
えー、展示ブロックよりも右側にお並びいただけますか。
สตาฟทำงานกันสุดยอดเลยค่ะ
左側、えー、他の入館者の方もいらっしゃい
ああ、でもだったらこう左、だってここで一緒になっちゃってさ、左からこう行ってこっちで合流するのめっちゃ
ข้างนอกยัง คิวยาวอยู่นะคะทุกๆคน
あれ。 <laughs>
เข้ามาถึงข้างในแล้วค่ะทุกๆคนก็มีคิวยาวตลอดเลยค่ะ <laughs> มีสแกนนะคะ โอ้ ทางเข้านะคะ โอ้ย หาบักโดนหนึ่ง เบิดคำสิเบา เข้ามาถึงงานแล้วค่ะทุกๆคน ว้าว แล้วคนเยอะมากเลยค่ะ
こっちはね。
ซุ้มแรกนะคะ
これいいですね。
โอเค คุณคุณนี้
ちょっとですよ、ちょっと。うん、いい匂い。
อืม How about taste? โอเค
めっちゃうまい。飲んでみ。
เข้ามาถึงในงานแล้วค่ะ ซุ้มแรกนะคะ แล้วของฝากที่ได้นี่ค่ะ มีน้ำ มีแก้วนะคะ เอามาชิม อืม หอมมากแล้วก็อร่อยมากค่ะ ไปซุ้มที่สองกันค่ะ ซุ้มที่สองค่ะ ทุกๆคน เราจะมาชิม
あ、ちょ、ちょっと、
ちょっとで、はい。
難しかった。
ね、ごめんなさいね。
私も欲しいです。
ごめんなさい。はい。
バーボン。
บาบอはい、すいません。เยอะมากเลยค่ะทุกคน คือเรามาชิมเหล้าอะค่ะ โอ้ซุ้มเหล้าเยอะมากเลยอะค่ะ เยอะมาก ในซุ้มที่สามนะคะ เรามาชิมบาโบกันค่ะ อืม หอมมากแล้วค่ะ ซุ้มที่สามนะคะ อืม
美味しいわ。
อืม
あと全部家にあるやん。
เออใช่
ジャックダニエルなんで。
แจ็คเดเนียลไปแจ็คเดเนียลกันค่ะ คนเยอะมากเลยค่ะ คือมาชิมเหล้าค่ะ คนเลยเยอะ โอเค
時頃より本会場正面にございますステージにて、リカマン YouTuber からの挑戦状ブラインドテイスティングを開催いたします。
ว้าว ทุกๆคนคะ เยอะมากเลยค่ะ
こちら先着さんじゅうめい様にご参加いただける参加型イベントとなっておりますので、ぜひご参加ください。この後じゅういちじ頃よりリカマン YouTuber からの挑戦状ブラインドテイスティング開催いたします。先着さんじゅうめい様にご参加いただける参加型イベントとなっております。ぜひ皆様ふるってご参加ください。
มากินฟรีกันค่ะมากินฟรีกัน โอเค มากินจอห์นนี่แบล็กเลเบลมีโกเลเบลมีว้าว
ご案内申し上げます。ただいまをもちまして即売会場にて販売をしておりました商品のご案内をいたします。
โกเลเบลให้โกเลเบลอ่ะอาริมาส
ブルックラディエムピー日本限定シングルカスクにてんゼロ、新潟キャンベルタウンモルトさんぼんセット、
ありがとうございますมีเบียร์ด้วยนะคะทุกๆคน
ピーテッドモルトさんぼんセット、そしてウイスキー福袋
นี่ แถวนี้เป็นเขตเบียร์ค่ะ
以上が即売会場にて販売しておりましたが、売り切れとなっております。ご案内申し上げました。この後じゅういちじ頃より本会場正面にございますステージにて、リカマン YouTuber からの挑戦状ブラインドテイスティングを開催いたします。
โอ้ นี่เหล้าจากญี่ปุ่นนะคะ
あ、ありがとうございます。
どうですか
美味しいよ、これ。
おいしい
ちょっと飲んで。
อืม อร่อยค่ะ ตัวนี้ค่ะ โอเค ต่อไปนี้จะเป็นการเดินดื่มแล้วนะคะทุกๆคน ไปกันค่ะ คือถ้าเราจะดื่ม special นะคะ เราจ่ายสองร้อยเยน แต่ตอนนั้นอะสี่ร้อยห้าร้อยเยนค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะได้ สองร้อยเยนแล้วได้สาม
香り、味、色もですね、特徴が違ってですね、
はあは
あの、非常に面白い、 <chuckles> 面白いって言ったらあれですけど、面白いセットになってます。
อ่าโอเค
あ。はい。
สองร้อยเยนได้เซตนะคะ เซตสามเซตนี้ค่ะ ว้าว ไปกันค่ะ
すごいよ。
โอเค How about どうですか
ああ、美味しいわ。
โอชิวะอร่อยค่ะ สอง ดื่มน้ำตามค่ะ เขาแจกน้ำกับแก้วนะคะ ได้น้ำกับแก้วค่ะ
バグパイプの演奏をしてくださったのは、東京神楽坂のスコティッシュパブザ・ロイヤルスコーツマンのオーナーシェフ、大貫智弘さんでした。ありがとうございました。
โอเค
さあ皆様、大変長らくお待たせいたしました。
はい。
はい。
คุณคนนี้บอกว่าเราจะไม่สามารถดื่มได้
そしてここからのステージはですね、私川岸由香と一緒に盛り上げていただく、
เลยนอกจากไปที่ factory หรือโรงกลั่นของเขานะคะคือวันนี้เขามาจัด
今回はこのリカマンYouTuber の方々ということで、自己紹介をそれぞれお願いいたします。
เราเลยได้ดื่มแบบเหล้าที่แบบไม่ค่อยมีขายตลาดค่ะ
はい、皆さんこんにちは。リカマンYouTuber の翔也です。えー、今日はですね、皆様の
たカップをお渡しいたします。はい。
รอกินเหล้าค่ะ
で、そちらを持ちながら上の方に上がってください。お願いいたします。
はい、えー、皆様まだ飲まないでくださいね。
มีที่ทิ้งขยะแบบเรียบร้อยด้วย
いただいております。
あの最後もね、最後にあのタモリンも
นะคะ แล้วก็จะมี อาหาร snack ของทาน
パッと受け取っていただきまして、で、堤さんもぜひ参加してください。よろしくお願いします。皆様まだ飲んだらダメですよ。書くのはいいですが、飲んではダメです。
はい。ここから問題を出題いたしますからね。
かなりね、あのこうやって下から見てると、ウイスキー好きそうな方が
お、
並ばれてるなということで、
ก็
はい。
もう全員でね、全問正解していただければと思います。
อยากได้สเต็กค่ะมาเอาสเต็กกันนะคะ
早速ね。
これで赤だと
お名前を
ความเย็นค่
思う方を
お名前を聞かせていただいてもいいですか。
ะ
選んでください。皆様準備はよろしいでしょうか。はい、えー、それでは、赤い。
梶原様。はい。
こちら赤です。
赤です。
เรามาแวะร้านแฮมเบอร์เกอร์กันนะคะ
お、ちゃんとエンタメ性を持たせていただきました。ありがとうございます。
リカマウンテンも上がりました。
はい。
赤の堤と青のタモリ、どちらが正解か。それで
撮ってるよ。
โอเคこんにちは久しぶりです。ขอบคุณค่ะ โอเค stop stop ได้แฮมเบอร์เกอร์มาแล้วนะคะ เดินกินค่ะ <laughs> แล้วก็มาเอาของฝากค่ะ ของแถมค่ะ ได้
もちろん違うんですが、一つ一つあの元マッカランの、えー、ニック・サベージというマスターディスティラーが、
เรามาซุ้ม นี่นะคะ เอ่อ
ウイスキーが、えー、できる
ยามาซากิ
段階をあのいつつの、あの段階に分けて一つそれぞれ表現しています。なので、このシリーズを通してウイスキーがいかにこう進化していくかということが表現されている。
Hello everyone, uh, this is uh, Kathy from Glen Scotia Distillery, and today we are having this thirty-two years old Glen Scotia whiskey.
あ、皆さんこんにちは。グレンスコシアの、えー、キャシーです。えー、今日ご紹介
せんえん、ごまんろくせんえんです。ごまんななせんえん、ごまんななせんえん、ごまんはっせんえん、ごまん。
ค่ะทุกๆคนออกมาจากข้างในแล้วนะคะ อยู่ข้างนอกตอนนี้เราจะไปหาโอนี่จังก็คือพี่ชายอากิระซังนะคะ ไปกันค่ะบุรีวิดีโอเนี่ยจะได้อยู่ในซาชินจะได้
危ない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 。
นี่จ้า ซาชิบุรีเดซึเย่ มาดื่มต่อนะคะ มาร้านนิชิกาวะซังค่ะนิฮงชูค่ะ นี่ค่ะ มาถึงร้านแล้วนะคะ เข้าไปข้างในกันค่ะ ไม่ได้เจอพี่ชายมาสองปีกว่าอากิระซังนะคะอากิระซังนี่จัง <laughs> เข้าไปข้างในกันค่ะ ที่เราเจอนิชิกาวะซังในเอ่อ วิสกี้ festival นะคะ นี่นี่ร้านที่สองของเขานะคะ ไอ นิฮงชู
これ、これ何の川
ร้านคุณนิชิกาวะซังนะคะ
何の川ああ、ええよ、別に。柔らかい。
ปีที่แล้วเราก็ไปเอ่อ
あれ、は、ハモとかそんなんちゃうやろ。
เอ่อ นิฮงชู festival แต่คือปีนี้เราไม่ได้ไปเพราะว่าคุณคนนี้ผ่าตัดค่ะ เราก็เลยมา
あ
วิสกี้ festival ค่ะ มาเจอโอนี่จัง โอนี่จังสองปีไม่ได้เจอกันค่ะ
ほら、
まあまあ、僕の仕事のはち割はこれなんで。
従業員なんですか。
あ、従業員ですよ。
おう。
あ、従業員っていうかまあ、その、アルバイトですけど、僕は。
あ、じゃあ、
それにしてもうまいな、入れ方が。
あの、
ค่ะ
ちょっとこぼしちゃった。
うん、西川さんと昔一緒に働いてて、今、
あ、そうなんですか。
柳にいるよって言ったら、よろしくお願いしますって。誰も知らんぞ、言うて。
Smoke ฮาโมค่ะทุกคนอร่อยมาก โอเค
オッケー。
โอเคเด
おい。
風の森、今日これ結構クセモノです。
สั่งอีกแล้วนะคะ
なんで？
นิฮงชูค่ะ
アルファは結構シリーズによって全然メッセージ性が違うんで、
ああ。
อืม
ビタンさん違うの。
香りがね、かなり、
อ่า
なんだろう、これ玄米かな。相当強いです。なんか。
ほんまに。
うん。
อ่าจะ
少しまあ人によっては飲みづらさを感じちゃうかもしれないタイプです。
จะเข้มข้นแล้วก็จะมีกลิ่น นะคะ
いや、俺いけるわ。
じゃあ行きましょう。
玄、
เปิดขวดใหม่เลยค่ะ
玄米大好き。あ、いや、開けはんにゃ当たってんよ。
あ、これ新しいです。
ごめんなさい。
อืมเปิดขวดใหม่เลย
いや、東ね、今日どっちも新しかったんで、<laughs> どっちも飲んでもらっても新品でした。
あ、揚げたて美味しいな、日本酒。
正直昨日はちほんきゅうほん変わったんで、
あらあら、すごいな。
うん、半分ぐらいは新しいやつです。半分じゃないな、さんぶんのいちか。
あずまみの。この、あ、あんたなん だ、リホ。
Make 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 for potato right?
違うよ、来週やろ。
เอ่อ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 
なんで、なんで今から作るの？
ไร
<laughs> 焼酎ですね、今から作るのは。
โอเคอ่ะทำจากข้าวนะคะ
まあ、焼酎もいちじはんからね、米ですからね。よいしょ。
โอเค ありがとうございます
神戸店はほんまめちゃめちゃ人気です。
ねえ。なんか外れへんもんな、なんかなんやかん言いながら。
外せへんですね。
ああ。
なんか、無難に美味しいというか。
ほんまやな。
เดินเที่ยวที่เกียวโตนะคะ เกียวโตค่ะ ออกมาไปต่อกันนะคะ
この辺までな。
เพื่อนไม่ได้เจอกันสองปีค่ะ พี่ชายนะเป็นเขาเป็นเพื่อนอากิระซังเป็นเพื่อนของคุณคุนี้เรียนด้วยกันห้องเดียวกันนะคะ ไปกันค่ะ ทุกๆคน เที่ยวเกียวโตกันค่ะ ร้านขายบุหรี่ค่ะ มาอีกร้านหนึ่งแล้วนะคะ
あ、どうも、お父さん大丈夫？
大丈夫、大丈夫、大丈夫、どうぞ。
まあ、ここでいいんや。うん。多分次来る人二人やし、そっちや。
はい
乾杯、いっちゃいよう。
ชัยโย
いっちゃいよう。
ตำจอก
タムチョ。鶴。
ไอขอบคุณค่ะ ไปค่ะ
あ中島って東京のやつな、ほら、マイクロソフトのやつもどっか多分猫だからしてる人はそうなんや。
そらびっくりしたね、俺。久しぶりにびっくりしたわ。
นิรามอยชีก็คือนิราก็คือผัก <laughs> มาค่ะ
ずっとほら、にしゅうかん、こうやってこ、このままで寝てたよ、にしゅうかん。
あ、もう
寝られて動きやの、動くようなもん。
マジで
にしゅうかん。
そんなひどかった。
うん。
もうそれ救急
救急
救急車で
もうあかんよ、もう自分で
ภาษาไทยภาษาภาคกลางไม่ทราบเรียกอะไร
一日休んでた
แต่บ้านคุณพิงเรียก
もう
ผักแป้นผัดผักแป้นใส่ถั่วงอกค่ะ
これなあ
แซ่บค่ะเย็นมาก
いつもなんか治ってなんか動いたり、座ったり立ってなんか
อร่อยค่ะ
これ治らあかんわ。
เยี่ยมค่ะ มาอีกหนึ่งเมนูแล้วค่ะ ไทยปลาไทยนะคะ
ああ、美味しいね。
อ่าคือหนังปลาไทยนี่อร่อยมากค่ะこれは何ですか？
なんだこれ。
ゆず
ゆずちゃうよ。すだちですね。
すだ
すだち。
すだちอ่าすだちแล้วก็เอ่อ
ラライかライン。
อ่าเหมือนมะนาวบ้านเราค่ะ มาค่ะ มาทานกันนะคะ มากินกันเด้อค่ะ ปลาไทยกับหนังปลาไทยเนี่ยค่ะแซ่บหลายเพิ่นว่า แล้วก็จะมีมิโซะนำค่ะ มิโซะสีแดงนะคะ
パッて入れる。出へん。
ว้าว
その次の
โอเคค่ะ
指入れて。
ใส่มิโซะด้วยนะคะ
でもなんかそうしてもらう。
大事。
อืม
大事やな。
นุ่มมากเลยค่ะ
カメラ
นุ่มมากอร่อยมากหอมมากหอมแบบ
ずっとや、一週間前ぐらい。
อืมอร่อยจริงๆอ่ะ
もう、もうどうだよ。決められた。
แซ่บไหม
病院から送られて、あの、もらう。
これはこれつけたら
มาอีกหนึ่งหนึ่งเมนูแล้วนะคะ
面白いも美味しかったぞ。
มาอีกหนึ่งเมนูแล้วค่ะคามาซูค่ะ มากินกันเด้อค่ะ มาอีกหนึ่งเมนูแล้วค่ะ ไปกันต่อค่ะ ที่เกียวโตนะคะ ในซอกในซอย <laughs> น่ารักมากเลยค่ะ โอเค ในซอกในซอย <laughs> โอ้ในซอกในซอยก็จะมีร้านอาหารเยอะแยะมากมายนะคะ มาเที่ยวเกียวโตกันนะคะ ทุกๆคน ตลาดนัดที่เกียวโตค่ะ ทุกๆคน เราจะไปกันต่อนะคะ ไปกินไปเที่ยวกันนะคะเด้อ เกียวโตค่ะ ร้านปูค่ะปู โต๊ะปู ไปกันค่ะ เราจะเข้าร้านนี้ค่ะ
さんにんで行きます？行きます。
จะเข้าสามคนได้ไหมคะ ถามก่อนนะคะ อ่า ไม่ได้ เข้าได้สองคนค่ะ
ごめんね。ありがとうございます。
<laughs> ต้องมาขอ เข้าไม่ได้ต้องขอโทษเขาด้วยนะคะ <laughs> โอเค ไปกันต่อค่ะ ไปกันต่อค่ะ ซอยเล็กซอยน้อยนะคะ ก็จะมีร้านอาหาร มาเที่ยวเกียวโตกันนะคะ ทุกคน มาเที่ยวเกียวโตกันเด้อค่ะ ไปกันต่อค่ะ ไปกันต่อ หาร้านกันนะคะ ไปกันค่ะ มาแวะแวะร้านแว่นตานะคะ ร้านแว่นตา เพราะว่าเขาก็แนะนำให้เราเปลี่ยนแว่นนะคะ แว่นตาที่
いやもう、今日維持して。
ร้านนี้นะคะ ที่โอนี่จังก็คือพี่ชายเขาใช้ตลอดค่ะ
多分あの、成長系の弾力のある
อากิราสั่งนะคะ
そうそう。
何がや。
悪くはないですよ。
ああ、こういう感じなんだ。
普段掛け、普段掛けでも。丸い方がちょっとあの柔らかみが出るんで、ちょっとオフ、オフ、オフはそういう方がいいかもしれませんけど。
そうですよね。
Wow, looks good.
うん。ちょっとね、おしゃ、ね、あの、ファッションとしてはおしゃれかなっていう感じ。
Yeah, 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 looks good. โอชาเล่เด้
うん、なあ。
อืม
すごいな、これ。
บายบายค่ะ จากกันแล้วนะคะ แล้วเจอกันありがとうございますนี่จัง subscribe สุกจัง please subscribe 話してくださいนะ
はい。元気。
<laughs>
あの、 subscribe、あの、あの、お願い。
ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วเจอกันค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ
オープンカップ、オープンカップ、バイバイ、バイバイ。